สวัสดีปีใหม่ค่ะ เออเออเออเอ๊บเอ๊บเอ๊บ สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ได้ใหญ่เด้อสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะเหสีพระพันปี พระพันปีหลวงนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะพระพันปี
เจริญเจริญ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สาธุอีหลาคือกันเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสาธุ สาธุค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คอยมื้อนี้มื้อสินเด้อ
สาธุสาธุ มากมองนี่ละมองนี่ละ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยนะครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะที่บอที่นครป้อนอิน
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ
แจ็คกี้ผีบ่อยากพร้อมกับแฟนคลับ FC ของใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดีด้วยนะครับผม
สาธุ ขอบคุณครับ
ให้มีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปครับผม
สาธุค่ะ เช่นกันเลยพ่อเด้อ ปีใหม่แล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาทุกคนสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคน ขอให้ทุกคน
พี่น้องปรบมือดังๆครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะคะ
ปีใหม่แล้วเด้อบ้านเนี่ย
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว
แยกย้ายหมอลำสิลำ
เอา
ปีใหม่แล้วใครก็ได้เมียผู้เก่าอยู่ก็ได้เมียผู้ใหม่
ลำหอดใส่ละว่าหันน่ะ
เอากับป้าไม่กันป้า
ป้าแม่ป้าแล้วก็เอาไม่น้ำเนาะ
เออ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะบ๊ายบาย